ดีทุกคนวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Onmyoji นั่นเองหลังจากที่เราลงคลิปที่แล้วไปเนาะแนะนำทีมใช่ปะ เห็นมีคนบอกว่า ให้ลองเปลี่ยนตัวดูเว้ย ไหนขอลองเปลี่ยนดิ เอาซูซาโนะมาลงเนาะ เขาว่ามันแรงกว่าเดิม แป๊บเดียวจบ ซึ่งเราไปลองมาเฮ้ยแรงจริง ก็ ทีมนี้ ไหนวะซูซาโนะเรา มิตามะก็จะประมาณนี้ มาลองกันดู มันจะแรงไหม
みんなの願い、
มันแรงจริงหรอ
私が守る。縁は強要するものでも妥協するものでもない。
จบแล้ว เร็วไหม เฮ้ย มันเร็วเว้ย แป๊บเดียวจบแล้ว แรงมาก ใครมีตัวซูซาโนะโอะก็คือจัดเลย แรง โอเคเนาะ ตอนนี้คะแนนครบแล้ว 2 ล้าน ทุกคนเรามาลุ้นกัน เรามาลุ้นว่าเราจะได้ตัวอะไรกัน SSR หรือ SP ที่ ซ้ำ ซ้ำไหม มีแค่ตัวอะไรวะ เดี๋ยวคิดก่อน นางชื่ออะไรวะ ซูซาบิ เหลือแค่ซูซาบิที่เรายังไม่มีเว้ย เฮ้ยทุกคน ตื่นเต้นนะเนี่ย ตื่นเต้นนะเนี่ย เอาเลยไหม เราจะเริ่มใน 3 2 1 ไปจ้ะ เอา ไปจ้ะ ไปสิโบย จะบ้าตายรายวัน อะไรกูไม่รู้อ่ะ ตัวนี้อีกแล้วว่ะ มีเคมาทำไมโอ้ย อุ้ย จะบ้า โอเค เดี๋ยวขอซื้อของก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองสุ่มกล่องดู แต่ละกล่องว่าได้อะไรบ้างเนาะ ซื้อให้หมด ซื้อให้หมด เหลือกล่อง กรอบ ก็สวยอยู่แหละกรอบอ่ะ เอ้ย แต่ว่าบาปเว้ย ตอนนี้เรามีเศษของซูซาบิแล้ว 5 เศษ จากการ ถลุงเศษเกลือ ฉันเศร้ามากเลย ยิ่งพูดยิ่งเจ็บใจ ตอนนี้จะ300ใบแล้วเว้ย กล่องแรกเรามาดูที่กล่องอะไรวะ อยากดูกล่องดารุมะก่อนนะ อันไหนคือกล่องดารุมะวะ ไม่ใช่ อันนี้กล่องชิกิ ก็อันนี้นี่ ใช่ไหม ใช่นี่แหละ ดารุมะ 20 กล่องเรามาดูว่า เกลือไหม ควรลุ้นไหมเออ ได้มา2เศษ เออ แล้วก็ขอดูกล่องนี้ อ่ะ ได้หยก แล้วก็เศษ everything กล่องนี้คือเศษชิกิ อยากดูสัก10กล่องก็พอไม่เอาเยอะ เปลือง ได้เศษพ่องู โอ้ย อิทาคิมาอีกแล้ว อ่ะ อันนี้ มิตามะไม่น่าลอง เราไปจับใส่กล่องดารุมะนี่แหละ เออ เกลือ เกลือ อ่ะ โอเคทุกคน วันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เลยเนาะ เกลือเหมือนเดิม ได้อะไรมาก็ไม่รู้แม่ หนูเศร้า ไหนวะ
ごきげんよう。久し
เนี่ย มาทำไมเอ่ย อีนี้อ่ะ ก็เอาไปอัพ skill ไว้แหละเนาะ โอเคทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคน โอเค วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย